วันนี้มาทำแซนด์วิชปลาแบบละเอียดกันนะคะ ก็จะมีฟางหนึ่งก้อนนะคะ ขี้วัวหนึ่งกระสอบปุ๋ยขี้วัวแห้งนะคะ บางคนอาจจะทำหลายชั้นนะคะ นี่แพรทำแบบง่ายๆให้ดูนะคะ ก็จะมีไม้ไผ่ปักสี่มุมนะคะ แล้วก็มีไม้ไผ่คาดระหว่างมุมนะคะ ทั้งสี่มุมเหมือนกันนะคะ ของแพรข้างล่างจะปล่อยว่างนะคะ จะไม่ใช้เชือกรัดอะไรทั้งสิ้นนะคะ นี่เราก็จะโรยโรยฟางนะคะ จนเต็มทั้งสี่มุม นี่พ่อบ้านก็ทำนะคะ แพรไม่ได้ลงไปทำนะคะ เพราะว่าน้ำมันเป็นตะพักนะคะ มีส่วนที่ลึกลงไปด้วย นี่นะคะแกะนะคะ แกะมูลวัวนะคะ แล้วก็โรยนะคะ โรยโรยโรย อันนี้แฟนแพรโรยไปหนึ่งกระสอบนะคะ แล้วก็เขี่ยเขี่ยเขี่ยนะคะ ให้ให้ให้กระจายนะคะ วิธีการทำไม่ยากนะ แต่ว่าประโยชน์ของนางเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีปลา เราก็ทำแบบนี้ไว้นะคะ พอเขาย่อยนะคะ มันก็จะเป็นลายเขียวลายแดงนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ ก็จะเป็นอาหารให้น้องปลาได้อีก เพราะว่าตอนนี้คือต้นทุนค่าอาหารปลาค่อนข้างสูง อย่างอาหารปลานิลก็กระสอบละสามร้อยกว่าแล้วนะคะ ถ้าเป็นอาหารปลาดุกก็จะแพงกว่า เพราะฉะนั้นก็คือต้องมีการลดต้นทุนนะคะ อันนี้พอเราโรยขี้วัวเสร็จเราก็นำฟางมาทับอีกชั้นหนึ่งนะคะ หรือว่าเราก็ถ้ามีพวกวัชพืชพวกหญ้าอะไรต่ออะไรนะคะ ก็วางทับลงไปได้อีก แล้วก็วักน้ำใส่นะคะ จนเขาชุ่มนะคะอืมอันนี้แฟนแพรกับแพรก็จะทำกันประจำนะคะ เพราะว่าปลาในสระค่อนข้างเยอะนะแฟนแพรก็ไปนู่นแล้วนะคะ ไปดึงผักบุ้งออกจากสระนะคะทุกคน ยังไงฝากติดตามแพรกับแฟนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ